มาแบบมันแบบไหลลื่นๆๆเลย
ไฟแรงมากค่ะ สิ่งที่เราประหยัดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ นี่คือสิ่งเขาเรียกอะไรนะนี่คือเป้าหมาย เป้าหมายชีวิตที่เราประหยัดมาทั้งอาทิตย์
เราลองมากินหมูกระทะ
นี่แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง วันนี้พาหญิงรถมาเปลี่ยนบรรยากาศ มากินนอกบ้าน ปกติกินแต่ในห้อง
กินในห้องแอร์เหมือนนอนกับหม้อหมูกระทะเลย
อากาศ อีก มันสุกแล้วเหรอ อันไหนสุก ยังไม่สุกเลยให้ฉันกินแล้วเหรอ อุ๊ย สวยมาก
นะคะ เอาอย่าง น้ำเลยค่ะ
ฟินมาก
โฟกัส
ไหนไรกับโฟกัส
อีกคำไหมคะ
ยังไม่สุก
มันไม่โฟกัสอ่ะ
ยังไม่สุก หนึ่งสองสามเข้าปาก
ไปกินหมูกระทะกะสิมีที่มาที่ไปอยู่ประหยัดมาเบิดอาทิตย์แต่มาตะบะแตกมื้อวันเสาร์พี่น้อง เบิ่งโลดชวนกันว่าสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นขี่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวปิดมิดจัดปิดไฟมืดอื้อคือเอาโลดบ่ได้กินจ้อยก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็เลยถามนางว่าเธอเธอสิกินหยังล่ะกินอะไรล่ะกินอะไรเพิ่นว่านางก็เลยบอกมาคำนึงหมูกระทะปะซั่นเออปะกะปะตัวเฮาโอนประหยัดมาเบิดอาทิตย์แล้วล่ะไปไปมื้อเดียวนึงบ่เสียหลายดอกเพิ่นว่าเสียบ่หลายดอกเบิ่งโลดสองจานสองคนฟาดเบิดแอดแลดเกลี้ยงตับก่อนสิมีที่มาที่ไปก็ชวนกันแล้วเด้พี่น้องเฮาก็อุตส่าห์ว่าบ่เอารถไปเฮ็ดงานให้นางมาหาเฮาก็โทรไปเฮาสิไปกินนั่นตีน้อยจักโมงมื้อนี้เพิ่นว่าไปกินตีน้อยบ่เพิ่นว่าหึบ่นะฉันบ่ได้ว่าหยังดิเออบ่กินก็บ่กินก็สั่งไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเธอก็เลยว่าพอมาฮอดแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวปิดก็เลยเดี๋ยวมาแวะร้านหมูกระทะนี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะสวดเอาสวดเอาหิวข้าวหลายมาพี่น้องมากินหมูกระทะแซ่บๆนำกันได้จ้าก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ้าสวัสดีจ้า